จุฬาภรณ์เอื้อรักสกุล คณบดีวิทยาลัยสหวิทยาการ ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยสหวิทยาการ เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อนี้ ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาสหวิทยาการสังคมศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวพรพิมลตินาน้อย เกียรตินิยมอันดับสองนายธนวัฒน์วัฒนพันธ์นางสาวเขมิกาแสงจันทร์นางสาวทิติมาพวงมณีนายพัฒการอินตมูลนางสาวทิติพรคณาวงศ์นางสาวอินทิลายิ้มน้อยนางสาวอิจรัตน์กลิ่นหอมนางสาวปนัดดาทิมาศนายสุภชัยอุปยะนางสาวนิตยาพรหมศรีนางสาวธัญวรรณแก้วชดาศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสหวิทยาการสังคมศาสตร์นางสาววิชุดาชัยวังนางสาวหัตถยามุ่งมาศนางสาวสุภรัตน์ปักกิ่งเมืองนายชวลิตโลหะนิมิตรนางสาวสุภัทราบุญญกัมพะนายปริเยศสิทธิรัตน์นางสาวจิราพรรอดปานนางสาวสุดาปัญญาวงศ์นางสาวธิติการสุขจันทร์นางสาวเกษณีวงพาณิชย์นายพงษ์อนันต์สุนันทสิงห์นายธวัชชัยใจทองนางสาวพันวดีชัยกิจนางสาวสิรินดาคอนบุรีนางสาวมนัญญาสันโดษนางสาวอรวรรณสิงห์บำรุง
เร็วขึ้นนิดนึงครับ เดินเร็วครับดีครับ
นางสาวคุณากรหนูนัน
ต่อเนื่องครับ
นายชาววัดลอดคุธานางสาวจารุวรรณตนายพงศ์นางสาวผุษดีวิเศษสุขนางสาวธราทิพย์สัจพลนุพงศ์นางสาวรุจิราพรจันตระนายณัฐพลตั้งพัฒนานนท์นางสาวฉัตรสุดาคำดวงนางสาวรัติการเกตแก้ว นางสาวอิสราพรต้นประทุนนางสาวปราณีรัตนพลนางสาวชนิตาสุขใสนางสาวณัฐิชาศรีนวลฟูตะนายกิตินันแสงจันทร์นางสาวสศิรันนกแสง
เดินเร็วครับ
นางสาวจัตมาเอี่ยมทัศนะนางสาวนภศรอินตวงศ์
เดินเร็วครับ เร็วนิดหนึ่งครับ
นางสาวกมลพรธีรตระกูลนางสาวแพรวจันหอม
ประดิษฐ์เดินครับประดิษฐ์เดินครับอย่าเดิน
นายจาตุรงค์แก้วสามดวงนายเชษฐ์กาญจนะเชษฐ์นางสาวพัชรนันท์แอบเงินนางสาวดารารัตน์ทาทองนางสาวดารารัตน์ทาทอง
speed ครับ แก้ติด เท้าหนึ่ง ดีครับ
นางสาวศินีนุชอกตัน
ประดิษฐ์เดิน
นางสาวภาวินีหานกล้า
อ่านเร็วอะฮะ
นางสาวพัทรพันธ์แฝพิมายนางสาววีรดาจันดีนายพิษณุชัยวงศ์นางสาวสรันดาศรีหานนท์
เด็กไม่เดิน ต่อเนื่องครับ
นางสาวสวรักษ์แก้ว นายธนัสสหชาติมานพ
ประดิษฐ์เดินเร็วครับเข้าเร็วเลยครับ
นางสาววิมลเลขาหวังสัวกลางนางสาวพนัสกรอย่างอินนางสาวพัชนาวันวิจิตรนางสาวอริสาชัยรังสีนางสาวทันทพรทองเจือธิติโชคนายสุภการการเอื้อนางสาวสุมารินฮาวคำฟูนางสาวชนกพรสวยเอี่ยมนางสาวปิยนุชอรุณแสงทองนางสาวอรชุนอุริอ้ายนางสาวประไพวรรณบรมทองนางสาวสิริพรแก้วนันชัยนางสาวกันทิมาคามาวังนางสาวปิยธิดาสงวนนางสาววราพรมีแก้ว
เร็วนิดนึงครับเด็กเร็วด้วยครับ
นางสาววดีร้อยเงินนางสาวขวัญสกุลกิติศรีนางสาวนีรนุชตาวงศ์นางสาวชุภารัตน์คำปนนางสาวทิพมาสิริพันธ์นางสาวจารุกรนาทองนางสาวพัชริยายี่นางนางสาว
ต่อไปนาย
ยี่โก นายสิริวัฒน์จ่าแสน นางสาวดวงกมลอินจินดา นางสาวกมลชนุช คุณยศยิ่ง นางสาววนิชาจุฑาคุต นายไตรพจน์โพนาถ นางสาวกนกรัตน์สวัสดิ์สุข นางสาวเจนติลาสุทธรัตน์ นายธรรมวุฒิสุโกมาน นางสาวศินีนาถปาลีเสน นายศิวโรจน์สุขขำ นางสาวสุพิศลาสลีอ่อน นายสุพัฒน์กลิ่นทูบ นางสาวนริศลาหลวงจันทะ นางสาวทิชนันเที่ยงธรรม นายสรันพงศ์กิติพัฒน์พิบูล นางสาวสุชาการอาสากุล นางสาวนินเนตรปิวะไทยสงฆ์ นายภูลทรัพย์วรรณรัตน์ นางสาวปียนุชเพชรประธานสุข นายพีรวัฒน์คงเป็นไทย นายดนุสรณ์ทิพย์ปัญญา นายพินิจแก้ว และนางสาวทิพพาพรพลสยม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์พิมพันธ์เวสโกศล คณบดีวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ ขอพระราชทานพระรา